เล่นนะอะไรเงี้ยก็คือเราก็จริงๆก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นค่ะแต่ก็
เออ
ก็รู้สึกว่าแม่ๆทุกคนคือน่ารักมากทุกคนก็คือคอยช่วยกัน
ครับ
การก็ก็ถือว่าเป็นนักแสดงใหม่หลังหลังจากผมค่อนข้างนานเหมือนกันนะ แต่ก็มีเขาเรียกว่ามีศักยภาพทางด้านการแสดงค่อนข้างเยอะ
นี่
ครับผมก็ดีใจนะที่ได้ร่วมงานกับการณัฐชารวมไปถึงคุณเติ้ลตะวันด้วยที่เป็นการกำกับออกมาทำให้นักแสดงแต่ละคน แสดงออกมาได้ ดีมากๆเป็นตัว
ละครดราม่าที่มีความซับซ้อนนะครับ มีปมหลายๆปมเลยนะครับให้ได้ติดตามกัน รับรองว่าดูแล้วสนุกแน่พลาดไม่
เรื่องมันแบบมันมีความเดี๋ยวย้อนเล่าย้อนนะแล้วก็กลับมาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่อยากให้พลาดแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวค่ะ
ครับ
หนูจริงๆหนูไม่กล้าพูดเยอะหนูกลัว spoil แต่เอาเป็นว่าฝากด้วยนะคะทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มสี่สิบค่ะ
ความสนุกมีความมันมีความน่าติดตามในมุมของมันอยู่แล้วก็อยากฝากด้วยครับลวงครับ แล้วก็ทางช่อง Ch7HD แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง Netflix ครับผม
ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนสนุกไปกับละครแล้วก็ได้แง่คิดดีๆครับฝากเรื่อง
แล้วอย่างเงียบกันสิคุยกันได้ครับว่า ที่บอกที่บอกภาษามาว่าลืมเวียนเทียนแล้วกันนะ ที่อยู่ฝั่งนู้นน่ะอาแฮะอาแฮะอาแฮะ อาแฮะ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 